ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
อ้าวเรามาคุยกับคุณจิดาภาคุณต้อยก่อนคุณต้อยมีปัญหาเรื่องเบาหวานตอนนั้นทราบครั้งแรกเนี่ยคือไปตรวจเลือด
คือตอนแรกอาการของหนูมีอะไรกัดหนูจะเป็นแผลดำอะค่ะ เป็นแผลดำเป็นคือมันหายช้าอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วธรรมดาหนูจะตรวจมาตลอดเพราะว่าพ่อแม่เป็นพ่อเป็นเบาหวานแม่เป็นมะเร็ง
อืม
มันมีกลุ่มเสี่ยงอยู่แล้วก็เลยตรวจมาตลอด
อืม อ่าฮะ
แล้วก็เจอจริงๆแล้วก็รักษามาเรื่อยเลย
เท่าที่คุณหมอบอกตอนแรกระดับน้ำตาลเราเท่าไหร่ฮะ
เจอปั๊บ300เลยค่ะ
300นะฮะถือว่าสูงนะฮะสูงมากนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นอกจากความรุนแรงของเบาหวานที่ระดับน้ำตาลเนี่ยขึ้นตาแล้วแผลที่อะไรนะบอกนิ้วเท้า
ค่ะ นิ้วเท้าหนูอะเล็บหายหมดเลย
เออ เพราะอะไรฮะ
มันเป็นยังไงหนูเป็นแม่บ้านใช่ไหมคะหนูทำงานบ้านแล้วหนูไม่ค่อยสนใจเดี๋ยวเท้าอะ
อืม
มันชาใช่ไหมคะ
อืม
ชาแล้วหนูไปเตะเอาเก้าอี้โต๊ะเตะเตะอะไรเนี่ย
เล็บก็หลุด
เล็บหลุดหนูไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
อุ้ยหยอ
แล้วเวลาหน้าหนาวอะเท้ามันจะแบบว่ามันตึงตึงแล้วไปโดนอะไรหน่อยก็มันจะแตกแตกแล้วเลือดจะไหลแล้วลูกบอกว่าเอ้าแม่นี่เลือดไหลอีกแล้วนะ
อ่าฮะ ก็ไม่รู้ตัวอีก
ไม่ค่ะก็คือ มือข้างซ้ายเนี่ยชาเท้านี่คือจะชาหมดเลยค่ะ
ชาตลอดเวลา
ค่ะ
หรือว่าชาเป็นช่วง
ชาตลอดไม่ค่อยรู้สึกเลยค่ะ
ๆก็แม้กระทั่งเล็บหลุดยังไม่รู้ตัวนี่ก็ถือว่ารุนแรงแล้วนะฮะอ่ะคุณหมอบอกยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วคุณหมอบอกว่า จะให้ยาเป็นมาฉีด
อืม
หนูก็ต่อรองคุณหมอ บอกคุณหมอหนูยังไม่อยากจะตาย
ฮะ
หนูยังไม่อยากจะตายบอกคุณหมอไม่ต้องฉีดได้ไหม คุณหมอบอกว่าให้เวลาหนูให้หนูไปปรับปรุงตัวเองไปทำอะไรหนูก็พยายามมาออกกำลังกาย
อืม
งดอาหารของมันไม่ทาน
อืม อืม
คือทุกอย่าง ที่ว่าเราสมควรจะทำได้ค่ะ
อ่าฮะก่อนที่จะต้องฉีดยา
ค่ะ
ซึ่งยาที่คุณหมอบอกเป็นยาอะไรทราบไหมฮะ
ไอ้หนูก็ไม่แน่ใจค่ะ
อาจารย์ครับน่าจะเป็นอินซูลินหรือเปล่าฮะ
ค่ะอาจจะเป็นอินซูลินหรือว่าเป็นอินซูลินสังเคราะห์ที่เป็นยาสังเคราะห์ที่ทำหน้าที่คล้ายๆอินซูลินมันมีมาใหม่แล้วค่ะตอนนี้
เออ อ่ะเพราะเห็นบอกว่าอาการของคุณพี่ต้อยเนี่ย
ค่ะ
เป็นฝ้าขึ้นตาเลย
ค่ะตาคุณหมอก็จะลอกเหมือนกันหนูก็เลยขอเวลาคุณหมอคุณหมออย่าเพิ่งลอกของหนูเลยนะ ขอเวลาต่อรองคุณหมอหน่อยแล้วเนี่ยวันที่29เนี่ยคุณหมอก็บอกว่าจะนัดตรวจอีกครั้งหนึ่ง
อืม 29พฤศจิ
ที่ ค่ะ
จะนัดตรวจอีกครั้งหนึ่งอ่าฮะ
ค่ะ จะนัดอีกครั้งนึงแล้วหนูบอกว่าแต่รู้สึกว่าพอมาทานบีมตัวสีม่วงค่ะตอนนี้
สีฟ้า
สีม่วง
สีม่วง
ค่ะ
สีชมพู
ค่ะนั่นแหละ
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าตาตอนนี้รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะ
อ่าฮะ
แต่ว่าชาปลายนิ้วชาปลายเท้านี่มันหายไปเลย
อืม
ค่ะ ที่ว่าเห็นคือชานี่หายไปเลยค่ะแล้ว
ใครบอกว่าให้ทานสีชมพู
หนูทานสีม่วงนะคะ
เดี๋ยวมีสีม่วงด้วย <laughs> ผมเริ่มงงแล้วอาจารย์
สีม่วงไม่มี
ไม่มีสีม่วงนะฮะ
แต่ก็บีมทานนั่นแหละของเบาหวานนะคะ
อ่าอ่า อ่ามี อ๋อสีฟ้า
นั่นแหละ
เออสีฟ้าเออนะ
นั่นแหละ นั่นแหละค่ะทานของเบาหวานนะคะ
อ่า อ่าฮะใครเป็นคนแนะนำฮะ
คุณตุ้ยค่ะ
คุณตุ้ยแนะนำแล้วเขาบอกไหมฮะว่าให้ทานตัวนี้แล้วทานยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ หนูจะทานตอนเช้า1 เม็ดตอนก่อนนอน1 เม็ด
เช้า1เม็ดก่อนนอน1เม็ด
ค่ะ
แล้วก็ร่วมกับพฤติกรรมก็คือลดอาหารหวาน
ไม่ไอ้นั่นหนูดูแลตัวเองมาตลอดอยู่แล้วค่ะ
อ๋อนั่นคุมมาตลอดแล้วอ่า
ค่ะออกกำลังกายคือตลอดอยู่แล้ว
แล้วก็เริ่มมาทานบิมได้เช้า1เม็ดก่อนนอน1เม็ด
ค่ะ ค่ะเมื่อก่อนหนูทานยาวันหนึ่งประมาณ10 กว่าเม็ด
อืม
มีก่อนอาหารหลังอาหารทานพร้อมข้าวก่อนนอนมีพร้อมหมดเลยค่ะ
อืม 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 อ่าฮะ
ทั้งความดันทั้งเบาหวานทั้งไขมันมาหมด
อ่า
ทั้งชุดเลยทั้งเซ็ต
มันมาเป็นเซตนะฮะเออเหมือนอาหารเซตนะฮะเออ
ค่ะ นั่นแหละ ค่ะทั้งเซ็ตเลย
แล้วก็ต้องทานอย่างนั้น
ค่ะ
แต่ตอนนี้ทานยังไงฮะ
ตอนนี้เลยคะ
ยายังทานอยู่ไหม
คุณหมอบอกว่าแล้ววันไปตรวจที่ผ่านมาเนี่ยค่ะที่เมื่อตุลาเนี่ยค่ะ
ครับ
คุณหมอบอกว่า เหลือน้ำตาล96ความดัน ไม่มี
ความดันลดลงปกติ
ค่ะไขมันก็เหลือนิดเดียว
ไขมันเหลือนิดเดียวอ่าฮะ
ค่ะ แล้วคุณหมอบอกว่า ขอนัดเป็น3 เดือนนะคะพอ3 เดือนคุณหมอบอกว่าถ้าเกิดอาการยังลดอยู่อย่างนี้
อืม
คุณหมอบอกว่าจะเปลี่ยนยาจะลดยาลงเหลือ1 เม็ดหรือว่าทานวันเว้นวันค่ะ
อ่าก็คือลดปริมาณยาลงด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะและอาการปลายไอชาตามปลายมือปลายเท้า
ตอนนี้หนูไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีความรู้สึกเลย
ไม่หายไปเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> หายไปเลยค่ะ
คือไม่มีอาการชาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วอาการที่แผลเป็นแล้วหายยาก
ตอนนี้ไอ้แผลที่ดำๆอะค่ะมันเนี่ยมันเริ่มหายเยอะเลยค่ะ
อืม
มันจางขึ้นเยอะธรรมดาเมื่อก่อนหนูจะเป็นดำหมดเลยทั้งแขนทั้งนั่นเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
คือคนเป็นเบาหวานแผลเนี่ยมันจะคล้ำ
ค่ะ
แล้วมันก็จะหายยาก
ค่ะ
ถูกไหมฮะเลือดออกก็
ค่ะ
จะหยุดช้าว่าอย่างนั้นใช่ไหมฮะบิมเข้าไปปรับอะไรในร่างกายให้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
4 แคปซูลต่อวัน กิน 15 วันแล้วเจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดู เราก็จะพบว่า เม็ดเลือดขาวมีการหลั่งสาร 2 ตัวลดลงไปชัดเจน
อืม
คือตัวที่เป็นอินเตอร์เฟอรอนแกมมา
ครับ
แล้วก็ TNF อัลฟา สาร 2 ตัวเนี้ย นักภูมิคุ้มกันวิทยาบอกว่า เป็นตัวที่จะไปทำลาย beta cell ของ pancreas ของตับอ่อน
อืม
นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่หลั่งซึ่งเป็นส่วนที่หลั่งอินซูลิน
ครับ
อินซูลินหลั่งเนี่ยก็เพื่อที่จะเอาน้ำตาล ในเลือดไปใช้
อืม
เอาไปป้อนเข้าไปในเซลล์ ไปป้อนเข้าไปในตับ น้ำตาลก็ลดลงไปนะครับจากเลือดของเรา
ครับ
ถ้ามันหลั่งน้อยลง เนื่องจากว่าไอ beta cell นี้ถูกทำลาย หรือถูกโจมตี
อืม
หรือยังไงก็แล้วแต่
ครับ ครับ
หรือทำให้มีประสิทธิภาพลดลง เราก็จะมีเบาหวานเพิ่มมีน้ำตาลเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
สาร2ตัวนี้ที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมามันลดลง
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นอินซูลินของเราก็ทับไอ้ตับอ่อนก็ทำหน้าที่ได้ดีขึ้นอินซูลินก็หลั่งมากขึ้นเพราะนั้นเบาหวานก็ลดลง
ครับ อืม
นอกจากนี้หน้าที่ของสาร2ตัวนี้ประสิทธิภาพสาร2ตัวนี้ ยังไปสามารถลดการดื้อต่ออินซูลินนะฮะ
อืม
อินซูลินถ้ามีมากแต่ไม่สามารถพาน้ำตาลไปป้อนเข้าไปในเซลล์
ครับ
ที่อาจารย์อำไพเคยบอกว่าไม่สามารถไปเคาะประตูเซลล์ให้มันเปิดเพื่อจะเอาน้ำตาลป้อนเข้าไปได้
อ่าฮะอ่าฮะ
มันก็ไม่มีประโยชน์ถึงจะมีมากก็ไม่มีประโยชน์เพราะเกิดการดื้อต่ออินซูลิน
ครับ ดื้อ อืม
สาร2ตัวนี้เมื่อมันลดมันก็ลดการดื้อต่ออินซูลินด้วย
อืม
นอกจากนี้ครับมันจะมีสารอีกตัวหนึ่งที่ชัดเจนก็คือการลดลงของ interleukin 4 interleukin 4เนี่ยนะฮะ
ครับ
ตัวนี้ก็อีกเหมือนกันเป็นตัวที่ทำลาย beta cell ของ pancreas ของตับอ่อนนะครับเมื่อมันเซลล์มันถูกทำลายประสิทธิภาพมันก็ลดลงเรื่อยๆในการหลั่งอินซูลิน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราลดทั้ง TNF alpha ลดทั้ง interferon gamma แล้วก็ลดทั้ง interleukin 4 ทั้ง3ตัวเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้
ครับ
beta cell ของ pancreas เนี่ย มันมีประสิทธิภาพดีขึ้น
อืม
มันมีประสิทธิภาพแย่ลงเพราะถูกโจมตีเมื่อเราลดอาการก็ดีขึ้น
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่าเบาหวานประเภทที่ 1เนื่องจากการขาดอินซูลินหรือหลั่งอินซูลินน้อยลงนะฮะก็จะดีขึ้นก็จะจากการที่มีการหลั่งอินซูลินเพิ่มขึ้น
ครับ อืม ครับ
แล้วการดื้ออาการเบาหวานซึ่งเกิดขึ้นจากการดื้อต่ออินซูลิน
อืม
มันก็ลดลงเนื่องจากการดื้อต่ออินซูลินลดลงจากการที่สารเหล่านี้มันลดลงไป
ลดลง ครับ
นะครับ